สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวในเรื่องของการใช้มีดกับงานไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้เป็นงานหยาบอยู่นะครับมันเป็นงานหยาบยังไม่ใช่งานละเอียดนะครับ โดยพื้นฐานของการทำงานไม้ไผ่เนี่ยนะครับ มีดมีความจำเป็นมากที่จะต้องแบ่งซ้ายขวานะครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันแตกต่างในระหว่างมีดคม standard กับคมที่แบ่งซ้ายขวานะครับ งานที่มีความจำเป็นนะครับ ที่สุดก็คือ งานลิกตา ยิ่งเท่างานไม้ไผ่นะครับ งานลิกตาเนี่ย ถ้าสมมติฟันด้วยตาเนี่ยโดยสภาพของคมคมเล่มนี้จะแข็งแรงกว่านะครับคมนี้จะแข็งแรงกว่าเล่มนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของคมมันมีฐานสองข้างที่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ เอาตาออกนะครับ ทีนี้ตาเราออกละนะครับตาเราออกแล้ว ทีนี้ความสำคัญนะครับความสำคัญของงานไม้ไผ่ก็คือคิ้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างมีดสองเล่มนะครับมีดคม standard กับ มีดคมแบ่งซ้ายขวานะครับ เมื่อเอาตาออกเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเอาคิ้วออกนะครับ นะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วครับจะเริ่มสำคัญนะครับ เห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับว่าผมพยายามที่จะเอาคิ้วตัวนี้ออกนะครับ เอาคิ้วตัวนี้ออกโดยที่ไม่ให้มัน ฉีกนะครับโดยที่ไม่ให้มันฉีกเข้ามาตรงตรงนี้นะครับ โดยที่ไม่ให้มันฉีกและให้มันเนียนสวยมากที่สุดนะครับ จะเห็นไหมครับว่า มีดคม standard นะครับมันจะไม่เกาะนะครับ มันจะไม่เกาะ ทำยังไงให้มันมันถึงจะเกาะต้องหักองศาลงนะครับ พอหักองศาลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นะครับ พอหักองศาลงก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเริ่มกินนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนตรงนี้ครับ มันจึง มีความสำคัญมากที่จะต้อง ใช้เป็นลักษณะของมีดคมที่แบ่งซ้ายขวานะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะครับมันจะทำได้ง่ายกว่านะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะทำได้ เรียบเนียนเห็นไหมครับตัวนี้ทำได้เรียบเนียนในขณะที่ตัวนี้จะฉีกนะครับ ในขณะที่ตัวนี้จะฉีกเดี๋ยวผมจะพยายามทำตัวนี้ให้มันเรียบเนียนเหมือนกับมีดที่แบ่งซ้ายขวานะครับดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เราก็มาดูกันนะครับ มันจะมีสองกรณีนะครับคือเข้าไม่สุด และเข้าสุดแล้วฉีกนะครับ ถ้าเข้าสุดแล้วก็จะฉีกนะครับ ถ้าเข้าไม่สุด คิ้วก็จะไม่หมดนะครับ นี่คือข้อด้อยของมีดคมนี้นะครับแต่ข้อดีของมันก็คือ เวลาฟันตาครับตัวนี้จะแข็งแรงกว่าตัวโน้นนะครับตัวนี้จะแข็งแรงกว่าเพราะเขามีบ่าสองข้างนะครับ ทีนี้ เรามาดูหลังจากที่คิ้วเสร็จนะครับ ขั้นตอนหนึ่งของงานไม้ไผ่ก็คือ การตัดทอนนะครับ การตัดทอน ในสมัยที่ยังไม่มีเลื่อยนะครับ เขาจะใช้ลักษณะการตัดอย่าง การตัดทอนไม้เนี่ยอย่างนี้นะครับ ที่ใช้การตัดนะครับ จะไม่ให้แตกนะครับจะต้องไม่แตกนะครับเพราะเงื่อนไขว่าจะต้องไม่แตก นี่คือ ลักษณะของการทำงานในยุคที่ยังไม่มีเลื่อยนะครับ ในยุคที่ไม่มีเลื่อยเราใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้ลักษณะการทำงานกับไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ หลังจากที่ตัด เป็นท่อนแล้วนะครับ เราก็จะ มาทำการซ่อมนะครับให้มัน ตรงนะครับ อันนี้คือ คมแบบ standard นะครับแล้วเอามาทำงานอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าการทำงานในลักษณะนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแรงกระแทกมันสูงนะครับพอแรงกระแทกมันสูงปัญหาที่ตามมาก็คือ ไม้เนี่ยมันฉีกนะครับเห็นไหมครับว่าไม้มันจะแตกนะครับก็คือเราใช้ลักษณะของคมอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ลักษณะของคมอย่างเงี้ย คม standard นะครับมาทำงานไม้ไผ่นะครับ ทีนี้ จะเอา อีกเล่มนะครับ ผมจะเอาอีกเล่มหนึ่งที่แบ่งซ้ายขวานะครับ มาทำงานในลักษณะเดียวกันนะครับ มาทำงานในลักษณะเดียวกันเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือ เราจะได้ไม้ที่ขาดแล้วก็ไม่มีรอยแตกนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า มีดเล่มนี้นะครับ แต่ต้องใช้แรงเยอะกว่านะครับใช้แรงเยอะกว่ามีดที่แบ่งซ้ายขวานะครับในการทำงานลักษณะอย่างนี้นะครับ พอใช้แรงเยอะกว่านะครับด้วยการที่เราฟันแรงๆเนี่ย มันจึงทำให้ไม้ครับมันแตกนะครับ เพราะว่าไม้มันมีความบางนะครับและทีนี้พอหลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จทีนี้เราก็เราก็จะมาทำการ ทำให้มันตรงนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้าตัดดีๆนะครับมันสามารถทำให้ตรงได้เท่ากับ เราใช้เลื่อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถทำงานลักษณะนี้ได้โดยที่ไม้ไม่แตกเลยนะครับ ทั้งที่มีดซ้ายขวาเนี่ยมันผ่านไปแล้วสองขั้นตอนนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคม standard เพิ่งผ่านมาแค่ขั้นตอนเดียวนะครับ ไม้ก็แตกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คนโบราณเนี่ย ถึงไม่ใช้มีดคมนี้ในการทำงานนะครับ นี่เป็นเพียงแค่งานหยาบๆนะครับยังไม่ยังไม่ถึงขั้นตอนที่ละเอียดนะครับไม้ก็แตกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ในคมโบราณเนี่ยเราจึงไม่เห็นคมลักษณะนี้ในการใช้เกี่ยวกับงานหัตถกรรมนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ถ้าในงานลักษณะอย่างเงี้ยมีดฝรั่งถึงสู้มีดบ้านเราไม่ได้นะครับ ถึงสู้มีดบ้านเราในที่นี้หมายถึงสู้มีดที่ มีการแบ่งคมซ้ายขวาชัดเจนไม่ได้นะครับหมายถึงในคม standard นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราก้าวผ่านมาจนถึงงานลักษณะอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นงานตัดนะครับเป็นงานตัดงานโค่นปกตินะครับก็อาจจะมี จุดเด่นจุดด้อยที่สูสีกันนะครับอาจจะมีคม standard อาจจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งจุดด้อยอย่างหนึ่งในขณะที่ คมแบ่งซ้ายขวาก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งจุดด้อยอย่างหนึ่งนะครับแต่พอข้ามมาถึงงานไม้ไผ่งานหัตถกรรมปุ๊บเนี่ย นะครับ คม ที่ เป็นคม standard เนี่ย จะใช้ยากนะครับ จะใช้ยากมากนะครับจะจะไม่อำนวยในลักษณะของงานอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังแค่เป็นการ ตัดแบบหยาบๆนะครับยังไม่ถึงการเหลาต่อการเหลาการจักนะครับอันนี้เป็นแค่การ การ ลองทดลองใช้ในลักษณะ งานเริ่มต้นนะครับแค่เริ่มต้นก็ เราก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนแล้วนะครับ เราก็จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนแล้วว่ามันก็ทำงานได้ยากนะครับซึ่งในคลิปต่อไป ผมก็จะเจาะลึกเข้าไปอีกว่าหลังจากการตัดทอนลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะใช้ ประโยชน์อะไรจาก คมแบ่งซ้ายขวานะครับ เราจะใช้ประโยชน์อะไร แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบเหมือนเดิมครับว่า ถ้าเป็นลักษณะของคม standard เนี่ย มันจะใช้ได้ไหมนะครับ และลักษณะท่าทางของการใช้มันจะออกมายังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆเจาะลึกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ